สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้มายืนอยู่ใต้ต้นมะขามเทศครับ เป็นพันธุ์สีชมพู เป็นต้นเดียวในสวนนะครับที่ โตกับเพื่อนและผมปลูกได้ประมาณ3 ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ก็กำลังติดฝักอ่อนอยู่นะครับ แล้ววันนี้นี่ผมก็จะมาตัดกิ่งมะขามเทศที่ผมได้ตอนไว้ ประมาณ10 กิ่งครับ ตอนนี้ก็รากก็ได้เดิน ส่วนใหญ่ก็จะเดินเต็มถุงแล้วครับ ก็มีบางกิ่งที่รากยังเดินไม่ เต็มถุง แต่ก็จะตัดไปหมดครับ เพราะว่าจะเอาไปชำลงใส่ถุง เพื่อจะเตรียมไว้ปลูกครับ นี่ครับ บางกิ่งก็ได้มีรากเดินเต็มถุงละ บางกิ่งก็รากยังไม่เต็มถุง เดี๋ยวผมจะตัดไป ใส่ถุงชำไว้ก่อนครับ นะครับ หนึ่งกิ่งครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ผมก็ได้ฉีดไอ สารชีวพันธุ์ครับ กำจัดหนอนกำจัดแมลง เป็นเชื้อ BT ครับกับเมทาไลเซียม เดี๋ยวจะเอากิ่งตอนนี้ไปใส่ถุงชำครับ อันนี้ก็เป็นดินที่ผมจะผสมปลูกนะครับ ก็มีดิน รอบๆสวนนี่แหละครับในร่องสวนผม หนึ่งส่วนแล้วก็แกบเก่าหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ย ขี้วัวหมักกับแกบอีกหนึ่งส่วนครับ ผมคิดว่าผมจะไม่เอาใบไว้นะครับ เอาใบแล้วก็กิ่งเล็กนี่ผมจะตัดออกให้หมดเลย เพราะว่าถ้าเอาไว้นี่เขาก็เหี่ยวอยู่ดีครับ รอให้เขาแตกยอดใหม่ดีกว่า มะขามเทศที่ผมตอนไว้8 กิ่งเนี่ยครับ ผมก็ถ้าเขาติดรากดีเต็มถุงแล้วเนี่ย ผมก็จะว่าก็คิดว่าจะเอามาแทนไอ้ กอไผ่กิมซุงแถวเนี้ยครับ มีอยู่ประมาณ 8-9 กอ อีกสักหน่อยผมก็จะตัดออกครับ แล้วก็จะปลูกมะขามเทศลงไปแทน ก็เปลี่ยนใจขอเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนอีกแถวหนึ่งนี่ก็จะตัดออกเหมือนกัน แถวต่อไปนะครับ แล้วก็จะคิดว่าจะเอาละมุดกระสวยมาเล มาปลูกแทนไผ่กิมซุงอีกประมาณ10ต้นครับ กิ่งตอนมะขามเทศสีชมพู8กิ่งเนี่ยครับ ถ้าผมไปซื้อเนี่ย ซื้อจะตกกิ่งละประมาณ80บาท8กิ่งนี่ก็ เป็นเงิน600กว่าบาทครับ แต่ผมไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่าในสวนผมเนี่ยก็มีกิ่งต้นพันธุ์อยู่แล้ว ตอนเอา ใช้เวลากว่ารากจะออกก็ประมาณ2เดือน ไม่เป็นไรครับ ไม่รีบ ผมก็จะประหยัดเงินไปได้600กว่าบาท และอีกอย่างหนึ่งนี่ ตอนกิ่งหรือเสียบยอดนี่ก็ผมว่าสนุกดีนะครับ ว่าเราจะลุ้นดูว่าเขาจะออกรากหรือเปล่าจะติดหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งนี่มันก็เป็นความรู้ที่เราต้อง พอจะมีบ้างในการทำสวนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ผมก็ชอบแบบว่า ต้นมะขามเทศตัวเนี้ยมีต้นเดียวในสวน ผมจะขอเริ่มจากต้นเดียวก่อน แล้วก็จะค่อยๆขยายพันธุ์อีก มันก็น่าสนุกดีครับ <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว ก็จะรออีกประมาณสักประมาณเดือน2เดือนกว่ารากจะเต็มถุงก็เอาลงปลูกไป ในแนวเนี้ยครับ แนวไผ่เนี่ย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ